พูดถึงเรื่องของการประกันรายได้เกษตรกรกันสักนิดหนึ่งครับ
ครับ ครับ
แม้วันนี้เห็นท่านโฆษกรัฐบาลก็ออกมาพูดว่าโอ้ตอนนี้ เราก็ถือว่าได้มีการช่วยเหลือเกษตรกรพี่น้องไปหลายๆภาคส่วนเหมือนกันนะครับ
ครับ
เห็นว่า8ล้านกว่าครัวเรือนที่รัฐบาลนั้นได้รับประกันรายได้เกษตรกรแล้วก็สร้างผลประโยชน์ไปแล้วเนี่ยนะครับ
อืม
ก็วันนี้เลยเรียนเชิญท่านอลงกรณ์ พลบุตรครับที่ปรึกษารัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์
ครับ
มาร่วมพูดคุยกันถึงการประกันรายได้เกษตรกรโดยเฉพาะชาวนา
ฮะ
ที่ตอนนี้ก็ยังรอ ค่าจ่ายส่วนต่างงวด4 งวด5งวด6กันอยู่นี่นะครับ
อืม ครับครับตอนนี้ท่านอยู่ในสายกับเราแล้วนะครับสวัสดีครับคุณอลงกรณ์ครับ
สวัสดีครับท่านอลงกรณ์ครับ
สวัสดีครับท่านพิธีกรทั้งสองและท่านผู้ฟังครับ
คือท่านเองก็น่าจะเรียกว่าอยู่ใน เรื่องของเกี่ยวกับรายได้ของชาวนาเนี่ยมาหลายสิบปีคงเห็นเรื่องของที่หลายๆคนบอกว่าการที่เป็นอาชีพชาวนาเนี่ย ทั้งๆที่เป็นคนทำอาหารให้กับคนไทยคนทั่วโลกนะแต่ทำไมเรื่องของปัญหาชาวนาเนี่ยมันไม่ได้รับการแก้ไขให้มันถาวรสักทีอ่ะท่านอลงกรณ์
ผมคิดว่าเป็นความตั้งใจของทุกรัฐบาลนะครับ
ครับ
โดยเฉพาะรัฐบาลปัจจุบันนี้เนี่ยที่ต้องการที่จะแก้ไขปัญหาให้ ยุติเบ็ดเสร็จเด็ดขาด แต่ว่าในโลกความเป็นจริงไม่ว่าประเทศไหนแม้แต่สหรัฐอเมริกาฝรั่งเศสรัสเซียจีนหรือประเทศไทยเนี่ย จะไม่มีประเทศไหนที่สามารถแก้ปัญหาเกษตรได้แบบเบ็ดเสร็จเด็ดขาด
อืม
แต่ว่าความมุ่งมั่นพยายามในการที่จะปฏิรูปภาคเกษตรเนี่ยให้มีขีดความสามารถในการแข่งขัน ที่แข็งแรงขึ้น
ครับ
สองก็คือว่าทำให้เกษตรกรของเราพ้นจากความยากจนและหนี้สิน
ครับ
สามก็คือสร้างระบบการค้าที่เป็นธรรมไม่เอารัดเอาเปรียบเกษตรกร
อืม
สี่ก็คือการ เพิ่ม productivity คือผลผลิตต่อไร่ให้สูงขึ้น
ครับ
ลดต้นทุน แล้วก็ใช้เครื่องมือใหม่ๆเช่นเรื่องของเทคโนโลยีนะครับเข้ามาในเรื่องของการผลิตหรือการใช้เครื่องจักรกลทางการเกษตรเข้ามา ผมคิดว่าตรงนี้มันเป็นสิ่งที่ทางรัฐบาลปัจจุบันนะครับ ได้ขับเคลื่อนในแนวทางนี้โดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องข้าวเนี่ยนะครับต้องถือว่า กลุ่มเกษตรกรที่มีจำนวนมากที่สุดนะครับแล้วก็มีพื้นที่ในการเพาะปลูกมากที่สุดเนี่ยก็คือข้าวนะครับ เรามีพื้นที่ถึง60ล้านไร่นะครับเป็นตัวเลขกลมๆที่ทำการปลูกข้าว
ครับอืม
แล้วก็ เราก็เป็นประเทศลำดับต้นๆของโลกที่ผลิตแล้วก็ส่งออกข้าวมาเป็นเวลา30ปีแล้วนะครับ
อืม ครับ
ดังนั้นเนี่ย การที่เราจะปฏิรูปเนี่ยมันไม่ใช่เสร็จข้ามวันเหมือนอย่างกรุงโรมที่ไม่ได้สร้างในคืนเดียวข้ามปีนะครับ
ครับ อืม
จึงได้ทำยุทธศาสตร์ข้าว5ปีขึ้นนะครับเริ่มตั้งแต่ปี 2563 คือปีที่แล้ว
ครับ
โดยที่ใช้ เครื่องมือทุกอย่างนะครับในการที่จะสร้างขีดความสามารถใหม่ศักยภาพใหม่ให้กับชาวนาไทยแล้วก็ ข้าวทั้งระบบนะครับแต่ช่วงของการเปลี่ยนแปลงเปลี่ยนผ่านเนี่ยครับ จำเป็นที่จะต้องเข้าไปพยุงฐานะ ของชาวนาและเกษตรกรของเราโดยเฉพาะพืชเศรษฐกิจหลัก5ชนิดซึ่งมี เกษตรกรแล้วก็มีมูลค่าเนี่ยกว่า 80% ของ เศรษฐกิจการเกษตรทั้งหมดนะครับ
อืม
ดังนั้นเนี่ยนโยบายประกันรายได้เนี่ยจึงเป็นนโยบายหลักนะที่พรรคประชาธิปัตย์เสนอต่อรัฐบาลแล้วก็รัฐบาลชุดนี้เป็นรัฐบาลผสมโดยการนำของท่านพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีนะครับ ท่านก็เห็นด้วยและประกาศเป็นนโยบายรัฐบาลแถลงต่อรัฐสภาเพราะฉะนั้น โครงการประกันรายได้ของพืช5ชนิดแล้วก็โดยเฉพาะข้าวเนี่ยจึงได้ดำเนินงานมาเป็นปีที่3อย่างต่อเนื่อง
ครับ อืม
อันนี้ครับไม่ว่าราคา ข้าวหรือราคาผลผลิตทางการเกษตรเนี่ยซึ่งมีความผันผวนอย่างมากโดยเฉพาะในช่วงที่เกิดวิกฤตการณ์โควิด -19 เนี่ยนะครับแต่ไม่กระทบรายได้
ครับ
เพราะเราประกันรายได้มันเหมือนหลักเกณฑ์ที่เราบอกว่าอ้าวผู้ใช้แรงงานนะก็มีมาตรการ นโยบายที่เรียกว่าการประกันรายได้ประกันค่าแรงขั้นต่ำซึ่งออกใช่ไหมครับ
ครับ
ครับ
เพราะการประกันรายได้ตรงนั้นก็คือต้องอยู่เหนือค่าครองชีพนะฮะจะต้องเรียกว่ามีไม่ขาดทุนอ่ะถ้าพูดในแง่ของเกษตรกรนะและมีกำไร
อืม ครับ
เช่นราคาข้าวอาจจะลงไปอยู่ที่ เกวียนละ 6,000 7,000 บาทนะครับ เราประกันรายได้อยู่ที่ 10,000 สำหรับข้าวเจ้าอย่างเงี้ย
ครับ
เพราะส่วนต่างเช่นไปขายโรงสีได้ 7,000 รัฐบาลก็จ่ายเพิ่มให้เป็นค่าส่วนต่างให้อีก
ครับ
3,000 ที่ว่าได้เงินจากกระเป๋าซ้าย
อา อืม
โรงสีแล้วกระเป๋าขวาได้เติมอีก
ครับ
3,000 คือได้ 10,000
อืม
ซึ่งตรงนี้เราทำเป็นช่วงของระยะเปลี่ยนผ่าน
ครับ
ทั้งการปฏิรูปภายใต้4ยุทธศาสตร์ ข้าวเนี่ยนะครับ อีก4 ปีข้างหน้าจากนี้เนี่ยเราจะเห็นสภาพใหม่ของชาวนาไทยและข้าวไทย
อืม
นะครับ
ครับคุณอลงกรณ์ขออนุญาตสอบถามเพิ่มเติมนิดนึงฮะในเรื่องของการที่เราประกันรายได้เนี่ย แสดงว่าเกษตรกรเนี่ยเวลาเอาข้าวไปขายข้าวเปลือกไปขายที่โรงสีเนี่ยมันก็ต้องมีหลักฐานมีการคีย์ระบบอะไรต่างๆไว้เพื่อที่จะรับเงินชดเชยส่วนต่างจากรัฐบาลอย่างนั้นไหมฮะ
อ๋อแน่นอนครับคืออย่างนี้คือระบบนี้เนี่ยมันดีตรงที่ว่ามันไม่มีการรั่วไหลของเม็ดเงิน
อ่า อืม
เวลาที่เราคำนวณอย่างนี้ครับ แต่ละรายอาจจะขายได้เท่าไหร่ก็แล้วแต่เนี่ยนะ
ครับ
มันจะต้องมีเกณฑ์กลาง เพราะฉะนั้นการคำนวณราคาหลักเกณฑ์กลางว่าราคาข้าวหรือว่าของเดือนนี้งวดนี้เนี่ยราคาอยู่ที่เฉลี่ยทั้งหมดเลยเนี่ยสำหรับข้าวเจ้าอยู่ที่ 7,000
ฮะ
ก็จะเอาตรงนี้เนี่ยมา หักลบกับ 10,000 เพราะฉะนั้นเราก็จะจ่ายส่วนต่าง ตามนโยบายประกันรายได้เกษตรกรผู้ปลูกข้าวเนี่ยอีก 3,000
ครับ อ๋อ
นะครับแล้วเงินตรงนี้เนี่ยโอนตรงเลยจากธกส.
อ๋อครับ
ไปที่บัญชีชาวนาเลยเพราะฉะนั้นไม่มีรั่วไหลเหมือนอย่างโครงการอื่นๆนะฮะ
อืมนั่นแสดงว่าชาวนาจะต้องขึ้นทะเบียนในระบบให้มันถูกต้องเป็นระบบก่อนใช่ไหมครับ
ซึ่งอันนี้มันเป็นข้อดี แต่ปกติเนี่ยกระทรวงเกษตร และเกษตรกรจะชาวนาหรือชาวอะไรก็แล้วแต่เนี่ย ขึ้นทะเบียนอยู่แล้วครับ
ครับ
ขึ้นทะเบียนอยู่แล้วนะ
อ๋ออ๋ออ๋อ
แล้วเราขึ้นทะเบียนนี้เข้าสู่ทะเบียนเป็น Big Data ของเรานะครับ
ครับครับ
ก็ต้องอัปเดตเนี่ยทุกฤดูการผลิตอยู่แล้ว
อืมแล้วในการที่รับเงินส่วนต่างเนี่ยมันใช้เวลานานแค่ไหนครับที่จะได้เงินส่วนต่างจากรัฐบาล
ก็ถ้าตามงวดก็ภายในวันเดียวครับ
อ๋อเหรอฮะ อ๋อ
คือมันเร็วมากตรงที่ว่า พอคณะรัฐมนตรีเนี่ยอนุมัติวงเงินอนุมัติงบประมาณให้นะฮะ
ครับ
แล้วก็ธกส.เนี่ยเป็นหน่วยปฏิบัติในการต้องโอนเนี่ย เราก็ส่งทะเบียนจาก กระทรวงเกษตรเนี่ยไปให้ธกส.
ครับ
จากนั้นก็โอนเลย
อืม
ซึ่งอันนี้ทำมาปีที่3แล้วครับ เรื่องโอนเรื่องความรวดเร็วได้ไม่ได้มีปัญหา
ครับครับ
ครับ
คราวนี้เรื่องหนึ่งที่ชาวนาเขาบ่นกันเนี่ยเขาบอกว่าเขาไม่ค่อยได้ราคาเพราะว่าบางทีมันจะมีเรื่องความชื้นอะไรต่างๆที่โรงสีเขากำหนดราคาที่อาจจะต่ำกว่าที่เขาคาดคิดไว้เนี่ยไอ้ตรงนี้เนี่ยมันเป็นเรื่องของความจริงเป็นเรื่องที่เป็นธรรมแล้วก็ค่าชดเชยต่างๆก็ให้ตามความเป็นจริงยังไงบ้างฮะ
อันนี้เป็นเรื่อง ที่เกิดขึ้นมา ตลอดเวลาอยู่แล้วครับ
ครับ
เรื่องของความชื้นคือเวลาที่เรากำหนดเกณฑ์ของการประกันรายได้เนี่ยเรากำหนดว่า จะต้องเป็นข้าวแห้ง ก็หมายความว่าความชื้นเนี่ย 15% ข้าวเจ้าความชื้น
อืม ครับครับ
15% ตันละ 10,000 ข้าวหอมมะลิ นะครับความชื้น 15% ก็คือ 14,000นี่เป็นตัวอย่างนะ
ครับ ฮะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยเหมือนเราอะเวลาไปซื้อของอะ ถ้ามันมีน้ำปนอยู่เยอะเนี่ย
อืม
มันจะไปเทียบจะบอกว่าจะได้เท่ากับไอ้ของแห้งเนี่ยมันไม่ได้
อืม ครับ
ครับ
เพราะชาวนาเนี่ยจริงๆเขารู้อยู่แล้วครับเพราะว่าค้าขายข้าวมาตั้งแต่ทำนาเป็นอะนะ
ครับ อ่า
แล้วโรงสีหรือว่าผู้ค้าข้าวเนี่ยก็ใช้มาตรฐานนี้เหมือนกันก็คือว่าถ้าคุณเกี่ยวข้าวมาแล้วมีความชื้น
อ่า
30% นะก็ต้องหักกบลบไป
ครับ
นะโดยเอามาตรฐาน 15% เนี่ยเป็นตัวเป็นเกณฑ์วัดแค่นั้นเอง
อืม ครับ
มันไม่ใช่เรื่องของความเป็นธรรมไม่เป็นธรรมนี่คือเรื่องของความจริง
อ๋อครับครับ
เพราะฉะนั้นไม่มีใครที่จะมาเอาเปรียบตรงนี้ได้
อืม
นะครับเว้นแต่ว่าเจอพวกพ่อค้าข้าวหน้าเลือดไอ้อย่างนี้ก็แจ้งมาได้เลยเราก็ตามจับลงโทษได้
อื มครับครับ
นะครับแต่ว่า ทีนี้ประเด็นที่มันเกิดปัญหาอย่างนี้ครับ ประการแรกเนี่ยนะ ช่วงตุลาพฤศจิกาเนี่ยจะเป็นช่วงการฤดูการเก็บเกี่ยวข้าวเนี่ยนะครับ ซึ่ง2เดือนเนี่ย 70% ของการเกี่ยวข้าวทั้งหมดอยู่ใน2เดือนนี้
ครับ
ครับ
ปรากฏว่าเราเจอน้ำท่วมใหญ่
อ่า
นะโดยเฉพาะทั้งภาคกลางลุ่มเจ้าพระยาภาคอีสานนะครับหอมมะลิภาคเหนือข้าวเหนียวอะไรพวกนี้เราเจอหนักมากชาวนาก็เลยต้องรีบเกี่ยว ความชื้นเนี่ยจึงมีเยอะเพราะว่าไม่รู้จะไปตากที่ไหนด้วยไม่รู้จะอบที่ไหน
อืม ครับ
นะครับตรงนี้ที่บอกว่า กิโลละ5บาท5บาทเนี่ยที่ความชื้น 30% แต่ถ้าทอนออกมาเป็นความชื้น
อืม
15% ก็อยู่ที่ 7-8 พันนะครับ แต่วันอย่างไรไม่ว่าจะขายได้เท่าไหร่ ก็ได้หมื่นเต็มครับ
ครับ อืม
ก็ได้หมื่นเต็มทีนี้ประเด็นว่าทำไมราคามันตกมันไม่ได้ตกประเทศไทยมันตกทั่วโลกครับ
ครับครับ
เนื่องจากว่า เราเนี่ยผลิตข้าวปีนี้เนี่ยได้ดี ก็ปีหนึ่งตีว่า30ล้าน ตันนะฮะข้าวเปลือก ปีที่แล้วแล้งเราผลิตได้เพียง26ล้านตันข้าวเปลือกปีนี้เราผลิตได้30ล้านตันข้าวเปลือกนะครับทั่วโลกผลิตได้520ล้านตัน มากกว่าปีก่อนหน้านี้
อืม
เพราะฉะนั้นปริมาณข้าวในตลาดโลกเนี่ยเพิ่มขึ้น2สต็อกทั่วโลกเพิ่มขึ้นโดยเฉพาะประเทศใหญ่ๆอย่างจีนอินเดียนะไทยเราก็สต็อก4ล้านตัน
ครับ
ไอ้ตัวเนี้ยมันก็เป็นตัวหนึ่งที่ถ่วงราคาระดับโลกด้วยและเราด้วย
อ่า ครับ
นะครับ
อืมครับ
อันนี้มันไม่ใช่เกิดขึ้นเฉพาะประเทศไทยเพราะเนี่ยเราเจอเรื่องของน้ำท่วมใหญ่ด้วย
ครับ
นะมันก็มีปัญหาเรื่องความชื้นแต่ตรงนี้ไงคือประโยชน์ของโครงการประกันรายได้ สมาคมชาวนาถึงบอกไงว่า ถ้าไม่มีโครงการประกันรายได้เนี่ยตายอย่างเขียดเลย
อืมใช่ครับ
อืม
เห็นไหม
ฮะ
<laughs> อันนี้ก็ต้องขอบคุณว่านโยบายนี้เนี่ยได้ช่วยพยุงฐานะชาวนาไว้
อ่า ครับ เอ๊ะท่านอลงกรณ์ฮะเรื่องของการที่จะให้ชาวนาทำนาแล้วก็มีความสุขแล้วก็มีรายได้โดยที่รัฐบาลจะคอยประกันราคาต่างๆให้เนี่ย มีอะไรที่จะฝากเป็นข้อคิดเพื่อให้ชาวนาเนี่ยเขามีความมั่นคงในเรื่องของอาชีพแล้วก็ฐานะทางการเงินบ้างครับ
ผมคิดว่าสิ่งที่เรากำลังเดินหน้าเนี่ยนะครับคือการปฏิรูปตั้งแต่ต้นน้ำกลางน้ำปลายน้ำ
ฮะ
ประการแรกเนี่ย คือการรวมเป็นเกษตรแปลงใหญ่ อย่างทำนารายย่อยเนี่ยต้นทุนสูงมากนะครับ
ครับ
วันนี้เนี่ยเราเดินหน้ามา ปีที่ผ่านมาเนี่ยเรามีแปลงใหญ่นะครับซึ่งรวมทั้งข้าวด้วยอะไรด้วยเนี่ย 5,000 กว่าแปลงที่เป็นพื้นที่เกือบ6 ล้านไร่ละ
โอ
อืม้
แล้วเราก็ใช้การสนับสนุนโดยมีเครื่องจักรกลเกษตรนะฮะ
ครับ
อะไรต่างเข้าไปเนี่ย คือการทำเป็นเกษตรแปลงใหญ่เท่านั้นเนี่ยที่จะให้ทุกคนเนี่ยอยู่ดีมีสุขได้
อืมครับ
นะครับ สองก็คือว่าลดต้นทุนโดยการที่ใช้เครื่องจักรกลเข้าไปแล้วเราก็ใช้เรื่องของเทคโนโลยีใหม่ๆนะครับเรื่อง IoT แพลตฟอร์มระบบเซ็นเซอร์ตรวจน้ำตรวจดินตรวจภูมิอากาศตรวจวัดโรคพืชการอารักขาโรคพืชทั้งหลายเนี่ยเพื่อให้ลดความเสี่ยงของการเสียหาย ตอนนี้เดินหน้าโดยใช้เทคโนโลยีเกษตร 4.0 เข้าไป
อืม
แล้วเรามีศูนย์เทคโนโลยีเกษตรนวัตกรรมเนี่ยทุกจังหวัดแล้ว
ครับ
ครับ
อยู่จังหวัดไหนจังหวัดนั้นเข้าไปช่วยเลยนะ
เออ
เพราะชาวนาจะไม่ต้องหันหน้ามองฟ้า ว่าเอ๊ะจะต้องมากรุงเทพหรือไปที่ไหนวันนี้เนี่ยแต่ละจังหวัดมีศูนย์เทคโนโลยีเกษตรและการเนี่ยอยู่ทุกจังหวัดละ
อืม
แล้วขณะเดียวกันด้านการตลาดเราทำทั้งออนไลน์ออฟไลน์ เราทำสิ่งที่สำคัญมากที่พูดกันเนี่ยคือ พันธุ์ข้าวที่ดีที่จะเป็นมวยระดับแชมป์โลกที่ไปแข่งกับเขา
ครับ
วันนี้เนี่ยท่านรองนายกรัฐมนตรี จุรินทร์ ลักษณวิศิษฏ์นะรัฐมนตรีพาณิชย์แล้วก็ท่านดร.เฉลิมชัยศรีอ่อนรัฐมนตรีเกษตรเนี่ยประกาศเป้าหมายแล้วว่า เรามีพันธุ์ข้าว12ชนิด
อืม
4ประเภทอันนี้จะเหมือนกับอะไรอ่ะเหมือนปลาเกียวอ่ะ <laughs> ส่งขึ้นชิงแชมป์โลกได้
อืม ครับ
ครับ
หนึ่งก็คือ พันธุ์ข้าวพื้นนุ่ม สองคือพันธุ์ข้าวพื้นแข็งสามคือพันธุ์ข้าว โภชนาการสูงสี่พันธุ์ข้าวสุขภาพ นะครับเพราะฉะนั้นใน4ประเภท12พันธุ์เนี่ย เราสู้ได้สบายมากโดยกรมการข้าวแล้วก็สถาบัน AAC นะฮะอย่างมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์มช.พัฒนาพันธุ์ข้าวผมยกตัวอย่าง เกิดโควิด -19 เนี่ยคนคำนึงเรื่องสุขภาพมากถูกไหมฮะ
ครับฮะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยเรามีพันธุ์ข้าวอย่างเช่นกข43เนี่ยเป็นพันธุ์ข้าวที่มีเขาเรียก low sugar ไง
อ๋อน้ำตาลน้อยอืม
ต่อไปไม่ขายแล้วประเภทข้าวโลละ10 20ขายโลละ100 150 200คือเป็นขายไปว่าเฮ้ยนี่ข้าว
อ๋อ
low sugar นะ
อาขายสุขภาพ
ไม่ใช่กข
อืม
43นะแต่เป็นข้าว low sugar คนเป็นเบาหวานทั่วโลกเนี่ย
ครับ
กินได้
อืม
เพราะมันต้องทำ branding ไงตอนนี้เราใช้เครื่องมือทั้งหลายภายใต้ยุทธศาสตร์ข้าวนะครับขับเคลื่อนเนี่ยต้นน้ำกลางน้ำปลายน้ำ
ฮะ ครับ
เพราะฉะนั้นก็มีความมั่นใจนะครับว่า มันจะสำเร็จหรือไม่ก็ตามเนี่ย
อา
แต่ให้เชื่อมั่นเถอะว่าเราจะทุ่มเทความพยายามทั้งหมดอย่างมีกลยุทธ์และยุทธศาสตร์เป้าหมายนะครับวันนี้เนี่ยสมาคมชาวนาจับมือกระทรวงเกษตรจับมือกระทรวงพาณิชย์สมาคมโรงสีสมาคมผู้ส่งออกผู้ค้าข้าววันนี้เราจับมือกันแน่น
อืม
ไอ้นี่แหละครับคือพลัง
ครับ
ครับ
เห็นบอกอนาคตท่านจะพยายามทำเป็นลักษณะของนิคมอุตสาหกรรมแปรรูปข้าวอันนี้ลักษณะเป็นยังไงฮะ
อันนี้เป็นส่วนหนึ่งของ โครงการหนึ่งกลุ่มจังหวัดหนึ่งนิคมอุตสาหกรรมครับ
อ๋อครับครับ
คือต้องเรียนว่าประเทศไทยเนี่ยมีสภาพในด้านเกษตรอาหารสูงมากนะฮะ
ครับ
เราเป็นประเทศผู้ส่งออกสินค้าเกษตรเนี่ยอันดับ 13 ของโลก
อืม
เราเป็นประเทศผู้ส่งออกอาหารนะฮะปีที่แล้วเนี่ยก็อันดับ 12 13 เนี่ยของโลกนะครับเป็นที่2ของเอเชีย ความหมายคืออะไรขนาดว่าเรามีปัญหาลุ่มๆดอนๆเนี่ยเราอยู่อันดับต้นๆของโลกถูกไหม
ครับ
ครับ
แต่ว่าสิ่งที่สำคัญคือทำอย่างไรจะแปรรูปเพิ่มมูลค่าให้กับสินค้าเกษตรของเรา
อืม
ก็เลยทำโครงการนี้ร่วมกับสภาอุตสาหกรรมครับ
ครับ
หนึ่งกลุ่มจังหวัดนะ ประเทศไทย 77 จังหวัดเนี่ยเราแบ่งส่วนราชการกลุ่มจังหวัดออกเป็น 18 กลุ่มจังหวัดนะครับ
ครับ
เราก็ส่งเสริมให้มี ศูนย์แปรรูปสินค้าเกษตรอาหารในรูปนิคมอุตสาหกรรมก็ดีในรูปของเขตเศรษฐกิจอาหารก็ดีนิคมอุตสาหกรรมอาหารก็ดีเนี่ย หนึ่งกลุ่มจังหวัด หนึ่งนิคมผมยกตัวอย่างที่คืบหน้ามาก
อืม
คือที่ลุ่มเจ้าพระยาตอนบนกลุ่มนี้นะฮะ วันนี้เนี่ย นิคมอุตสาหกรรมอาหารระดับโลกที่เรียกว่า Global Food Valley เนี่ย ได้รับอนุมัติแล้วตั้งที่อ่างทอง 1,400 ไร่นะครับ
อืม
ลุ่มเจ้าพระยาเนี่ยปลูกข้าวกันเยอะมากถูกไหม
ครับ
ครับ
ก็มีอะไรแถวนั้นมีอยุธยาสิงห์บุรีอ่างทองสระบุรีนะ ลพบุรี เป็นต้น เราก็ประชุมกลุ่มจังหวัดเหล่านี้แล้วก็ศูนย์ AIC ศูนย์เทคโนโลยีเกษตรนวัตกรรมเนี่ย ตกลงกันรวมทั้งสมาคมชาวนาว่าการแปรรูป สินค้าเกษตรเป็นอาหารก็ดีและตรงนี้ตั้งไว้ว่าจะเป็นศูนย์แปรรูปข้าวใหญ่ที่สุดในอาเซียนนะครับ
อืมครับครับ
อนุมัติแล้วมีพื้นที่แล้วเดินหน้าแล้วนะครับ
ฮะ
ต่อไปเนี่ยกลุ่มจังหวัดนี้ก็ไม่ต้องไปส่งข้าวที่ไหนครับ
ครับ
แปรรูปเลยเราคงไม่ขายข้าวเป็นตันกันตลอดชั่วชีวิตหรอกนะ
อ่าครับครับ
อืม
มันต้องคิดขายเป็นกิโลเป็นกรัมแล้วอ่ะนะ
อืม
มันแปรรูปสร้างมูลค่าเพิ่มไปเป็นเวชภัณฑ์ไปเป็นอาหารเสริมนะไปเป็นสารตั้งต้นอื่นๆทางด้านไบโอเทคโนโลยีนะ แทนที่จะมาขายกันเป็นตันอยู่อย่างเงี้ยมันไม่ได้
ครับ
เราจึงต้องมีศูนย์วิจัยศูนย์นวัตกรรมเนี่ยทุกจังหวัด
อืม เห็นตั้ง
และนี่คือตัวอย่างว่าเพียงแค่ปีเดียวเนี่ย เราได้เดินหน้าไปในเชิงโครงสร้างระบบแบบนี้
ครับ
นะครับ
เห็นบอกว่าจะตั้งเป็นศูนย์ที่ใหญ่ที่สุดในอาเซียนเราด้วยใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
อ๋อ
แล้วบริษัทนี้ก็ใหญ่พอที่จะประกาศอย่างนี้ด้วย
ครับครับโอเค
คือวันนี้เนี่ยผมคิดว่าภาครัฐภาคชนนะครับ จะต้องจับมือกับ เกษตรกรเนี่ยให้แน่น
ครับ
ไม่ใช่ต่างคนต่างพายเรือนะ แล้ววันนี้
อืม
เราจับมาจับมือแต่งงานกันเนี่ยแล้วทำงานใกล้ชิดนะ
ครับ
เราบอกว่าตรงนี้มันวินวินนะ คือถ้าคุณได้ผลผลิตที่ดีชาวนาสามารถผลิตได้มีผลผลิตต่อไร่สูงขึ้น นะครับเราจะประกันเรื่องมาตรฐานคุณภาพ เราจะทำแกปนะฮะมาตรฐานสินค้าเกษตรที่ดีเนี่ยทำแกปนะครับ GAP ทำ GMP แล้วก็มีมาตรฐานของ Q ของกระทรวงรับรองนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย สินค้าเราก็จะเป็นที่เชื่อถือสำหรับลูกค้า
ครับ
นะครับผู้ส่งออก ก็จะขายได้ง่ายขึ้น
อืม
เพราะฉะนั้นมีกำไรมากขึ้นตรงนี้ก็เอามาแบ่งปันกันอย่างเป็นธรรม
ครับ
ในระบบ fair trade กับชาวนา เพราะพอเราทำงานร่วมกันแบบนี้ใกล้ชิดตลอดเนี่ย2 ปีกับ2 ปีเนี่ยนะผมคิดว่าเราได้สร้างแพลตฟอร์มใหม่ๆนะของการปฏิรูปภาคเกษตรและโดยเฉพาะข้าวนะครับ
ครับ ได้ครับวันนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ชาวนาถ้าเกิดฟังอยู่นะผมว่าการที่เราทำงานร่วมกับกระทรวงแล้วก็หน่วยงานราชการต่างๆที่เกี่ยวข้องเนี่ยน่าจะทำให้อาชีพชาวนาของเราเนี่ยสามารถที่จะพัฒนาแล้วก็สามารถที่ทำอะไรได้อีกเยอะแยะมากมายนะท่านอลงกรณ์
ครับ
นะฮะวันนี้ต้องกราบขอบพระคุณมากนะครับ
ขอบพระคุณมากครับท่านอลงกรณ์ครับ
ครับยินดีครับ
ครับ
ครับสวัสดี
ขอบคุณทุกท่านนะครับ
สวัสดีครับ
ครับ
ครับ